ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมในกิจกรรมวันนี้ ส่วนคนไม่มา จะต้องทำรายงาน ว่าเขาอบรมอะไรไป ที่ท่าน ได้ให้เกียรติ มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนเนื่องจากวันนี้ผอ.ติดภารกิจนะครับท่าน มี สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ยินดีนะครับที่น้องๆได้ มาเข้าร่วมโครงการนะครับโครงการเผยแพร่ครับยืนขึ้นครับ กรุณายืนขึ้น
ผู้บริหารโรงเรียนสวนอนันต์นะครับคณะกรรมการชุมชนวัดพระเหล็ก ชุมชนวัดอัมพวา ท่านวิทยากรเครือข่ายชุมชนเขตบางกอกน้อยนะครับวิทยากร ท่านเป็นมาเป็นประธานในที่เปิดแต่พอดีท่านติดธุระนะครับท่านก็เลยได้มอบผม
ได้เชิญวิทยากรนะครับเป็นวิทยากรกระบวนการที่จะมา ให้ความรู้
เราคงทราบดีนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมาตั้งแต่ปี
รางวัล เอ๊ะเดี๋ยวไปตบมือแจกรางวัล เอาสีอะไรลูก สีชมพู มาตั๋วจำนำมีเปล่าดู หรือ ใครมีตั๋วจำนำเลยมีไหม ถามต่อในนี้ ใครมีบัตรประชาชนแล้วยกมือ ไว้ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้มามึงอยู่กับที่ก่อนถามแล้วมานี่ สี่ มานี่ เดี๋ยวครับห้า วันนี้อาจารย์นัดกี่โมงครับ นัดกี่โมงลูกนัดกี่โมง กี่โมง ฮะ ท่านมาทำไม มาทำอะไร ครูนัดให้มาเรื่องเดียวกับเธอแหละใช่เปล่า มาทำอะไร มาทำอะไรบอกก่อน ฮะ อาจารย์นัดมาทำอะไรลูก ประชุมผู้ปกครอ สสไหมรู้จักไหมลูกสสย่อมาจากอะไร สสย่อมาจากอะไร เร็ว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 ได้ไหมลูก ไม่ได้ไปหาคนถามมาเร็ววิ่งไปถามมา1 นาทีเร็วถามใครไปดูนี่ใครนั่งแถวนี้เร็วเขาไปถามเร็วสสย่อมาจากอะไรนับ1 ถึง 5 1 2 3พูดเลยสสย่อมาจากอะไร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถูกไหม เอาสีอะไร ไปนี่ไป ถามเลย เลือกตั้งสส เรามีเขาเปิดคูหาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง อยู่ไปถามแล้วไปถาม เฮ้ยเร็วแล้ว1 ถึง 5 1มานี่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  เอาเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
8 โมงถึง 3 โมงครับ
8ผิดครับ ผิดครับไปถามใหม่เร็วไปถามผู้ใหญ่เร็ว3 โมงอะไร3 โมงเช้า3 โมงเย็น ตอบเร็ว
8 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นครับ
8 โมงเช้า3 โมงเย็นถูกไหม ถูกไหม ถูกเอาไป ตั้งสกสขนะครับต้องเป็นชายไทยหญิงไทยอายุกี่ขวบ18 ปีขึ้นไป บริบูรณ์นะครับ เวลากี่โมงกี่โมง นะครับคราวนี้อยากถามว่าเลือกตั้งสกกับสขที่จะเกิดขึ้น เดือนสิงหาคมนี้ นับคะแนนที่ไหน อ๋อเราเว้ยสกนับคะแนนที่ไหน โอ้โหไอ้นี่ไม่ต้องบอกเลยเว้ย เอาตอบเพื่อนเลย ครับ สอขอนับที่หน่วยสกนับที่เขตถูกไหม ถูกไหม พอ เมื่อกี้ที่ไหนเลยเร็วเร็ว
สกนับคะแนนที่เขต
เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้นดูนะครับอย่างนี้ครับที่อยากได้เราก็
สขนับคะแนนที่หน่วย หน่วยไหนหน่วยนั้น
นะครับ เอาละเอาละเอาละยืนอยู่ก่อน ไอ้เจ้าเบนบอกว่าสอขอนับที่หน่วยสอกนับที่เขตไอ้เจ้าพลอยวิ่งไปไหนบอกว่าสอสอนับที่เขตสอกนับที่หน่วยเอาละไม่ตรงกันแล้วครับ อีกคนหนึ่ง ไม่รู้ไม่รู้ทางแมนมานี่ แมนตัดสิน แมนคิดว่าแมนเมื่อกี้นี้เจ้าเบนไปถามท่านหัวหน้าฝ่าย ไอ้เจ้าพลอยไปถามใจมันเกิด ลองดูดิถามใครรู้เรื่องว่าถามว่าระหว่างสอขอกับสอกนับคะแนนที่ไหนไปถามเร็ว เอาคนรู้จริง สอกนับที่เขตแต่อาจารย์บอกสอกที่หน่วยครับ มา ไอ้ก้อนชื่อ เอามา เจ้าก๊อฟไอ้บอกชื่อแมนวะอ้าวก๊อฟ ระหว่างสอขอกับสอก
อะไรสขกับสกใช่ไหมไม่มีสสนะ
ไม่มี
งงไปแล้วงง
ฮะ สอขอนับที่ไหนครับ สอขอนับที่หน่วยสกครับ มาบอกให้เพื่อนดังเลย
สกนับที่เขตครับ
โอเคครับเอาละเอาละเอาละ ตอนนี้ ผมอยากเรียนเชิญคือระหว่างสอขอกับสก นะครับขอเรียนเชิญ หัวหน้าประเทืองวิทย์ครับมาตอบหน่อยใครถูกรับไปเลย ระหว่างสอขอกับสกครับ
เอาละครับน้องๆสขนะครับ สำหรับการเลือกตั้ง ในเดือนสิงหาที่จะมีขึ้นนะครับเป็นการเลือกตั้งของท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะครับโดยที่สขคือสมาชิกสภาเขต นะครับ เวลาเขามีการเลือกตั้ง ประชาชนใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วนะครับ หลังจากลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยจะนับคะแนนที่หน่วยนะครับหน่วยเลือกตั้งนั้น สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าสก นะครับ หลังจากใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งแล้ว จะนำหีบบัตรเลือกตั้งกลับมาที่ส่วนกลางนะครับคือ ที่ทางเขตกำหนดก็คือที่โรงเรียน สุวรรณารามวิทยาคมนะครับก็คือสถานที่ นับคะแนนที่ส่วนกลางนะครับเอาหีบบัตรเลือกตั้งทุกหน่วยนะครับมานับคะแนนรวม ที่ทางเขตกำหนดนะครับก็คือมานับที่เขตนะครับ มานับที่เขตถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับนำหีบบัตรของสกมานับคะแนนที่เขตครับ
ไปแล้วลาวแล้ว ภาษาไทย ภาษาลาว